เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมไฮน์ซอสมะเขือเทศแบรนด์ดังที่บ้านแทบทุกหลังต้องมีถึงใช้เลข 57 เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่ปี 1869 156 ปีที่ผ่านมา เมื่อเฮนรี่ จอห์น ไฮน์สก่อตั้งบริษัทเขาเริ่มจากซอสที่เรียกว่า Horseradish แต่ผลิตภัณฑ์ที่ดังที่โดนที่สุดก็คือซอสมะเขือเทศ Heinz Ketchup ที่เปิดตัวในปีคศ 1876 แล้วเลข 57 มาจากไหนล่ะ ตอนนั้น Heinz มีสินค้ามากกว่า 60 ชนิดแล้ว แต่เฮนรี่ ไฮน์สชอบเลข 5 ส่วนภรรยาของเขาชอบเลข 7 เลยเอามารวมกันเป็น 57 Varieties เพื่อใช้ในการทำการตลาดหมายถึงมีให้เลือกหลากหลายถึง 57 ชนิด แม้จะเป็นแค่การเลือกเลขเล่น ๆ แต่ 57 Varieties กลายเป็นตำนานทางการตลาด ที่ทำให้ Heinz เป็นแบรนด์ซอสมะเขือเทศอันดับหนึ่งของโลกจนถึงทุกวันนี้แหม น่าจะเป็นเลขท้าย 2 งวดหน้าซะละมั้ง